ตามรายการอีสานเช้านี้กันต่อนะคะ ช่วงสนทนาพิเศษวันนี้ค่ะ เรามีประเด็นที่น่าสนใจ โดยเฉพาะประเด็นที่เป็นการส่งเสริมเรื่องของการท่องเที่ยวด้านวัฒนธรรมกันด้วย ซึ่งเร็วๆนี้ที่อุบลราชธานีจะมีการเปิดตัวเรื่องของตลาดบกที่เขมราชธานี ที่อุบลราชธานีกันด้วย รายละเอียดในเรื่องนี้จะเป็นอย่างไร วันนี้เราได้รับเกียรติจากทางท่านวัฒนธรรมจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ท่านปรียาแก้วบำรุงนั่นเองนะคะ ตอนนี้อยู่ในรายการกับเราแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ นะคะพูดถึงเรื่องของที่มาของตลาดบกกันหน่อยนะคะ จริงๆแล้วจะมีหัวข้อนะคะ นั่นก็คือ สิบ ตลาดบก หก ตลาดน้ำสืบสานวัฒนธรรมไทยนะคะ จริงๆแล้วที่มาเป็นยังไงบ้างคะท่านวัฒนธรรมคะ
ค่ะก็กรมส่งเสริมวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรมนะคะและร่วมกับสำนักงานปลัดกระทรวงวัฒนธรรมได้ดำเนินงานโครงการเกี่ยวว่าส่งเสริมอัตลักษณ์ชุมชน อัตลักษณ์ของไทย สู่เส้นทางการท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมก็เลยได้เกิดสิบตลาดบกหกตลาดน้ำสืบสานวัฒนธรรมไทยขึ้นนะคะโดยที่กรมส่งเสริมนะดำเนินการพิจารณาคัดเลือกตลาดบกที่มีความ เข้มแข็ง ที่มีความพร้อมที่จะพัฒนาศักยภาพเพื่อที่จะร่วมกันยกระดับตลาดบกขึ้นมาจำนวนสิบแห่ง
ค่ะ
แล้วซึ่งจะเห็นว่าเราได้รับการคัดเลือกคือตลาดเขมราชธานี ซึ่งเป็นตลาดของชุมชนเขมราชนาแวงและเจียดอำเภอเขมราชจังหวัดอุบลราชธานีน่ะให้เป็นหนึ่งในสิบของตลาดบกสืบสานวัฒนธรรมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ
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 แล้วแล้ว
คือคือสิบ สิบตลาดบกหก
ค่ะ
ตลาดน้ำในที่นี้หมายถึงว่าภาพอยู่ภาพรวมภาพใหญ่ทั้งประเทศใช่ไหมคะ ที่อุบลราชธานีก็คือ หมุดหมายอยู่ที่เขมราชธานีใช่ไหมคะ
ค่ะ
เราเรามีเกณฑ์ในการคัดเลือกหรือว่าตรงนี้เขามีจุดเด่นเอกลักษณ์อะไร เราถึงมีการปักหมุดไปที่นี่ค่ะ
ค่ะก็จะเห็นว่าก่อนที่เราจะคัดเลือกเรามีการสำรวจข้อมูลซึ่งเราได้ไปส่งเสริมกิจกรรมในชุมชนจะมองถึงศักยภาพที่มีอยู่คือทุนทางวัฒนธรรมที่มีภูมิปัญญาที่ควรอนุรักษ์ไว้ นะคะแล้วก็มี ลักษณะของความพร้อมของชุมชนที่พร้อมที่จะพัฒนาไปด้วยกัน มีต้นทุนที่สามารถพัฒนาต่อยอดส่งเสริมเชื่อมโยงไปถึงการท่องเที่ยวนะคะก็เลยจะเห็นว่า เรามีกลุ่ม ในในเขมราชเนี่ยจะมีกลุ่มต้องเราต้องมีกลุ่มที่จะพัฒนาสินค้าพัฒนาบริการ
ค่ะ
ให้เกิดที่ต่อยอดไปสู่การท่องเที่ยวได้เขมราชมีความพร้อมในการที่ดำเนินการร่วมกับกระทรวงวัฒนธรรมในการขับเคลื่อนสิบตลาดบกของกระทรวงวัฒนธรรมก็เลยได้รับการคัดเลือกเป็นหนึ่งในสิบในปีนี้ค่ะ
ค่ะแล้วท่านคะวัตถุประสงค์สำคัญที่มีการคัดเลือกในของตลาดบกเนี่ยค่ะเป็นอย่างไรบ้างคะ
ค่ะ ค่ะด้วยความมุ่งหวังของกระทรวงวัฒนธรรมที่ต้องการพัฒนาศักยภาพของชุมชน พัฒนาศักยภาพขององค์กรเพื่อในการคิดค้นและพัฒนา นวัตกรรมใหม่ๆให้เกิดการส่งเสริมรายได้ในชุมชนและเครือข่าย แล้วก็เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวที่ให้การเกิดการเชื่อมโยงของชุมชนแต่ละชุมชนขึ้นมาเพื่อส่งเสริมและกระตุ้นการสร้างรายได้ในชุมชนค่ะท่าน
ค่ะแล้วการเปิดตัวที่เขมราฐธานี
ค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วเขมราฐเขาก็จะมีเรื่องของถนนคนเดินนะคะ เป็นประจำทุกวันเสาร์อยู่แล้ว
ค่ะ
ทีนี้ตลาดบกหนึ่งในสิบของภาพใหญ่ของประเทศไทยอยู่ที่เขมราฐเนี่ยเราจะทำการเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่เลยวันไหนคะ
ค่ะค่ะเราก็จะกำหนดการเปิดตัวตลาดบกสืบสานวัฒนธรรม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของในฤดูกาลของเปิดการท่องเที่ยวของอำเภอเขมราฐนะคะเราจะจัดขึ้นในวันเสาร์ที่ สิบแปด พฤศจิกายนนะคะณบริเวณบ้านขุนศรี บ้านขุนภูรีปราสาทนะคะ
ค่ะ
ซึ่งเป็นถนนวัฒนธรรมถนนคนเดินที่เราจะเห็นกันว่าจัดทุกวันเสาร์นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ก็คือ ก็คือทุกวันเสาร์จะมีกิจกรรมถนนคนเดินอยู่แล้ว เราก็ถือโอกาสนี้เปิดตัว ซึ่งนักท่องเที่ยวที่ไป นอกจากจะได้ไปเที่ยวแล้ว ก็ยังได้ไปเห็นบรรยากาศของการเปิดตัวกิจกรรมในครั้งนี้ด้วย
ค่ะ
นะคะ นอกจากการเปิดตัวแล้วตลาดตรงนี้นะคะ จะมีการซื้อของจับจ่ายสินค้า จะมีการกระตุ้นเศรษฐกิจคาดว่าจะ จะเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะก็ ขออนุญาตนำเรียนกิจกรรมภายในงานในวันพิธีเปิดนี้นะคะ
ค่ะ
คือตอนนี้เราเราได้ร่วมกับชุมชนแล้วก็ภาคีเครือข่ายที่จะจัดกิจกรรมวันนั้นเรามีการแสดงซึ่งจากการที่เราร่วมลงไปศึกษาหรือมหาลัยต่างๆเนี่ยร่วมกันไปส่งเสริมชุมชนก็มีการแสดงที่เป็นไฮไลท์ก็คือมีการแสดงลายลำโขงซึ่งใช้แนวคิดในการที่ออกแบบการแสดงโดยใช้หลักของสายน้ำแห่งวัฒนธรรมวิถีชีวิตริมโขงสามชุมชนก็คือเขมราฐ นาแวงและเจียดนะคะในงานก็จะมีการเดินแฟชั่นโชว์ซึ่งเป็นการออกแบบผลิตภัณฑ์ผ้าขาวม้า ที่เกิดขึ้นจากการร่วมมือของมหาลัยและก็ของชุมชนโดยมีน้องๆจากมหาลัยรังสิตเนี่ยค่ะจะมหาวิทยาลัยรังสิตเนี่ยจะมาร่วมเดินในวันนั้นอีกทั้งจะได้พบกับคอนเสิร์ตตะวัน
ค่ะ
ตะวันรุ่งลูกทุ่งรังสิต
ค่ะ
ซึ่งจะมีนักแสดงที่เป็น ชื่นชอบที่มีชื่อเสียงและที่เป็นที่ชื่นชอบของชาวอีสานคือคุณนุจนันท์วรวิริลาไหทองไหทองคำนะคะ
คุณ คุณนุจนันท์วันวิลาไหทองคำค่ะ
วันวิละ ค่ะแล้วก็น้องอุ้มซึ่งเป็นแชมป์ ชิงช้าสวรรค์ สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม มาร่วมงานนะคะ นอกจากที่เราได้ชมการแสดงแล้วเรายังได้เยี่ยมชมการสาธิต การทำสินค้า ทางวัฒนธรรมผลิตภัณฑ์ทางวัฒนธรรมเช่นการทำผ้าของกลุ่มวิสาหกิจ กลุ่มวิสาหกิจชุมชนนะคะแล้วก็มีการจำหน่ายสินค้าต่างๆมีอาหารที่เป็นอาหารพื้นบ้าน ก่อนที่จะถึงงาน
ค่ะ
หน้าคนไปก่อนจะถึงเวลางานที่เราจะจัดกิจกรรมนะคะเราสามารถไปเยี่ยมชมบ้านป้าติ๋วนะคะเป็นแหล่งทอผ้าที่มีชื่อมีเงินชูฮักที่มีการทอผ้าขาวม้าที่ที่มีการออกแบบลวดลายที่เป็นอัตลักษณ์นะคะแล้วก็มีแหล่งท่องเที่ยวให้เราชื่นชมหาดทรายสูงมีพิพิธภัณฑ์ ที่เตียดนะคะให้ไปดูเรื่องราวของวัฒนธรรม ที่มีอยู่ในประวัติศาสตร์ของอุบลราชธานีค่ะ
ค่ะท่านวัฒนธรรมคะทีนี้ที่เขมราฐธานีถือว่าเขามีความพร้อมแล้วก็มีต้นทุนในเรื่องของชุมชนอยู่แล้วทีนี้ถ้าหากเราจะมองไปที่ชุมชนอื่นๆเขาสามารถที่จะพัฒนาหรือว่ายกระดับให้เป็นถนนคนเดินหรือว่าเป็นถนนสายวัฒนธรรมเหมือนกับที่เขมราฐได้ไหมคะมองชุมชนอื่นๆไว้บ้างไหมคะ
ค่ะก็ในอุบลราชธานีเรามีหลายชุมชนที่มีศักยภาพมีต้นทุนทางวัฒนธรรมแล้วเรากำลัง หาเครือข่าย
ค่ะ
ที่พร้อมที่จะพัฒนาชุมชนไปกับเราอย่างเช่นที่ตอนนี้มหาลัย อุบลราชธานีได้ทำการศึกษาซึ่งขยายจากที่เราเคยร่วมกันที่เขมราฐไปที่อำเภอนาตาล จะพัฒนาชุมชนที่นาตาลเพื่อพัฒนาส่งเสริมเศรษฐกิจก็จะมี ตลาดที่คุยกับหลวงพ่อว่าท่านจะพัฒนาถนนวัฒนธรรมที่ปากแสงค่ะท่านก็มีแนวคิดที่จะให้ชาวบ้าน รวมกลุ่มกันมาขายสินค้าทางวัฒนธรรมที่บริเวณถนนวัฒนธรรมอันนี้อาจจะเป็นจุดหนึ่งส่วนในเมืองที่เราเห็นอยู่ณวันนี้เราทำถนนคนเดินซึ่งทำโดยเทศบาล นครอุบลราชธานีก็จะมีถนนคนเดินริมน้ำมูลซึ่งเป็นส่วนหนึ่งที่จะส่งเสริมให้ชาวบ้านได้ เป็นแหล่งในการจำหน่ายแล้วก็มีเป็นจุดที่แหล่งท่องเที่ยวซึ่งมีทิวทัศน์ที่สวยงามบริเวณริมมูลนะคะ
ค่ะ
ก็อาจจะเป็นแนวทางต่อไปค่ะ
ค่ะช่วงท้ายรายการนะคะเวลาเหลือน้อยแล้วอยากจะให้ท่านวัฒนธรรมได้ฝากอะไรถึงชุมชนหรือว่าผู้นำชุมชนที่กำลังชมรายการอยู่ตอนนี้แล้วอยากจะพัฒนาชุมชนของตนเองเพื่อที่จะให้มันเป็นแหล่งท่องเที่ยวหรือว่ากระตุ้นเรื่องของเศรษฐกิจกันด้วยจะต้องเริ่มต้นจากอะไรและที่สำคัญต้องมีอะไรเป็นหลักๆในการที่จะพัฒนาไปถึงจุดนั้นได้คะ
ค่ะทุกชุมชนเนี่ยจะมีต้นทุนทางวัฒนธรรมมีต้นทุนถึงลักษณะที่เด่นๆของแต่ละชุมชนเราอยากเชิญชวนทุกกลุ่มเครือข่ายมาร่วมกันที่พัฒนาถ้าเราเปิดใจยอมรับที่การพัฒนารับฟังความคิดเห็นร่วมกันขับเคลื่อนงานในชุมชนไม่ว่าเรื่องการแสดงเรื่องอาหารเรื่องเรื่องผลิตภัณฑ์ต่างๆนะคะอยากให้ทุกคนมาร่วมกันคิดร่วมกันทำ แล้วก็จะได้พัฒนาสร้างรายได้โดยนำซอฟต์พาวเวอร์ที่มีในชุมชนนะคะไปส่งเสริมรายได้ในชุมชนส่งเสริมรายได้กับพี่น้องประชาชนในจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
ค่ะสำคัญที่สุดเลยนั่นก็คือเรื่องของความสามัคคีในชุมชนนั่นเองก็จะทำให้ทุกอย่างนะคะประสบผลสำเร็จได้นั่นเองนะคะวันนี้ต้องขอบพระคุณท่านวัฒนธรรมจังหวัดอุบลราชธานีนะคะท่านปรียาแก้วบำรุงมากๆเลยนะคะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ
ค่ะและทั้งหมดนี้ก็คือรายการอีสานเช้านี้นะคะลาไปแล้วนะคะคุณผู้ชมคะขอบคุณที่ติดตามรับชมสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ